นี่แหละฮะคือรถที่สมรรถนะดีเยี่ยมและเป็นขวัญใจชาวไทยนะครับผมต้องเป็นอีซูแน่นอนกับเจ้าคันนี้เลย Isuzu Mu-X นะครับผมตัวนี้เป็น 3.0 Ultimate ปี 2022 เลย ตัวท็อปเลยนะครับคันนี้แต่ว่าเป็นขับ 2 นะ
Me, I don't have a killer telling me I'm lovely. I can handle like that, what you wanna see. Focus on me, what you wanna do. You don't need a raincoat, you don't need a looking good. If you had a paper, right there what you used to do, and you be that big boss, ayy. I got falling, all of my fans ready, diamonds all in my hands when you.
นี่แหละฮะคือรถที่สมรรถนะดีเยี่ยมและเป็นขวัญใจชาวไทยนะครับผมต้องเป็นอีซูแน่นอนกับเจ้าคันนี้เลย Isuzu Mu-X นะครับผมตัวนี้เป็น 3.0 Ultimate ปี 2022 เลย ตัวท็อปเลยนะครับคันนี้แต่ว่าเป็นขับ 2 นะโอ้โหเป็นไงโฉมใหม่เขาหล่อมากๆเลยคันนี้นะครับผมสวยจริงๆนะใครหาอยู่นะรถ PPV สวยๆ ใช้ดีๆ คันนี้การแนะนำเลยครับ เดี๋ยวมาดูบอดี้รถกันก่อนเลยนะฮะอย่างแรกนะครับผมบอดี้รถนี่ต้องแบบว่าดีเยี่ยมนะ เพราะว่าซื้อรถกับพวกเราอัมโฮมคาร์นะครับรับประกันบอดี้รถนะฮะรับประกันตัวรถทั้งคันนะฮะถ้าซื้อไปแล้วพบว่าเคยจมน้ำตัดต่อสวมสร้างสมทะเบียนเรารับซื้อคืนนะครับผมนี่ดูเลยเป็นไงหัวน็อตต่างๆนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็คานหน้านะฮะเป็นไงสวยๆมีเลยสติกเกอร์อะไรต่างๆอยู่ครบนะครับขุมกำลังเครื่อง 3,000 ของเขานะฮะโอ้โหเป็นไงรายละเอียดนี่คือแบบว่าสุดยอดนะคันนี้ และแน่นอนว่าใครที่หาอยู่นะ นี่คือคู่แข่งของเจ้า Fortuner กับ Pajero เลยนะครับ ในไลน์ PPV ของประเทศไทย คันนี้เครื่อง 3,000 ใหญ่สุดเลยแรงแน่นอนนะครับผมล้อนะครับ เปลี่ยนมาให้นะเป็นล้อ Performing นะครับ สไตล์แบบสุลต่านนะ สวยๆเลยโหลดลงหน่อยนี่สวยแน่นอน รัดมาเป็นยาง half terrain นะครับผมสวยมากรถปี 22 ตัวนี้นะ มี blind spot มาให้แล้วด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกุญแจ keyless และดูภายในฮะนี่ภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะทุกคนเป็นเบาะ Coolmax นะครับผมก็คือเย็นแน่นอนจอดตากแดดแค่ไหนก็เย็นนะครับผมมาขออนุญาตขึ้นไปข้างบนนิดนึงแล้วกัน ขึ้นมาด้านบนนะครับผมออปชั่นต่างๆนะพวงมาลัย multifunction นะครับพร้อม cruise control และ paddle shift นะฮะคันนี้นะสวยมากๆเลย เลขไมล์ก็นี่ขึ้นโชว์ป้างนะประมาณนี้เลยนะครับผมหน้าจอตัวนี้นะครับจอใหญ่มากรองรับ Apple CarPlay ไร้สายแล้วนะครับแอร์เป็น dual zone ซ้ายขวานะฮะดีมากๆเลยเกียร์ออโต้นะครับมีโหมดขึ้นเขาลงห้วย auto brake hold เบรกมือไฟฟ้ามีครบหมดนะครับผมสุดยอดมากคันนี้มีที่เก็บแว่นและภายในเขาแบบโออามากเลย พอมันเป็นสีทองตัดกับ rose gold อะไรประมาณนี้มันแบบว่าดูดีอะทุกคนดูดีมากเลยนะครับผมแล้วก็มาดูเม็ดอาร์คกันนิดนึงนะครับบอดี้รถต้องสวยงามนะฮะนี่เป็นไงเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ชัดนะครับต้องดูนะซื้อรถมือสองนะครับคันเป็นล้านแบบนี้นะฮะยังไงก็ต้องดูนะป้ายแดงคันนี้นี่เกือบ2 ล้านกว่าเลยนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะขายเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันดูเบาะหลังก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะนี่เป็นรถ7ที่นั่งนะครับผมเบาะแถว2พับได้แถว3พับได้มีแอร์หลังมีรูชาร์จ USB มาให้เรียบร้อยแล้วมีโหนจับให้ด้วยเนี่ยผมชอบมากเลยตรงเนี้ยแบบว่าเวลาขึ้นรถอะมันจับปุ๊บแล้วก็ขึ้นแบบสบายนะขึ้นปุ๊บสบายเลยนะครับผมโอ้โหดีเยี่ยมมากเลยนะตัวนี้นะแล้วก็บอดี้รถอีกนิดนึงแล้วกันต้องดูให้ครบทุกบานนี่เป็นไงสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมโอ้โห บอกเลยว่า Mu-X นี่เป็นรถที่น่าขับมากและ body สวยขนาดนี้นะครับ ออกป้ายแดงต้องแน่นอนว่าแพงมากเกือบ 2 ล้านเลยนะ แต่วันนี้นะครับผมการขายทุกคนเพียงแค่ 1,59,000 บาทครับ แน่นอน 1,59,000 บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะฮะผ่อนงวดละ 18,000 เท่านั้นเองนะครับเป็นไง ใครมีเงินดาวน์ต้องรีบเอามาดาวน์เลยนะเพราะค่างวดมันจะได้ถูกลงนะครับผมนี่ด้านหลังของเขานี่เก็บคาร์บอนมานิดหน่อยนะครับมีนี่เอวหลังคาร์บอนกับตัวสปอยเลอร์ด้านบนนะครับผมโหสวยมากคันนี้แน่นอนว่าด้านหลังก็ต้องเป็นประตูไฟฟ้านะครับเพราะว่าเป็นรถ PPV ประตูต้องเป็นไฟฟ้านะใครจะมานั่งยกไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้นะครับผมนี่ดูด้านข้างนะฮะดูหัวน็อตเนี่ยมีจุดแต้มสีโรงงานต่างๆอยู่ครบเลยเนี่ยดูเป็นไง น็อตไม่เคยไขไม่เคยแกะนะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็เป็นเบาะแถว3นะครับผมพับได้แบบนี้นะฟ้าบนี้เลยนะครับเอาเวลาคนของนะครับผมสบายนะฮะตัวนี้ก็สามารถขยับได้ต่างหากวางของกระจุกกระจิกได้เพราะว่ายางอะไหล่เขาจะอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วแล้วพอเวลาปิดเราก็กดปิดแค่นี้เองครับสบายง่ายมากๆเลยนะฮะแล้วมาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับผมดูรถต้องดูให้รอบคันนะฮะแนะนำเลยนะซื้อรถที่ไหนไม่ว่ากับใครต้องดูรถนะครับผมนี่ ดู body เลย ป๊าบนี่เป็นไงหัวน็อตเอ้ยไม่ใช่หัวน็อต <laughs> เม็ดอาร์คสิเม็ดอาร์คนะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่นะเนี่ยดูดิรอยมาร์คเมิร์กโรงงานนะอยู่ตรงครบหมดเลยทุกคน นะครับผมนะฮะสวยมากคันนี้ และแน่นอนว่าใครอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรามีทำเรื่องให้ทั่วประเทศเลยนะครับผมจองแค่ 99 บาทมีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะทุกคนนี่เป็นไงเม็ดอาร์คนะ นี่จองแค่ 99 บาทเองทุกคนสามารถเป็นเจ้าของรถ Isuzu Mu-X คันนี้ได้แล้วอะรถปี 2022 อ่ะเป็นไงอ่ะนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้ก็แนะนำอีกทีนึง Isuzu Mu-X นะครับผม 3.0 Ultimate ขับ 2 นะปี 2022 นะครับผมใครอยากจะเป็นเจ้าของนี่ต้องรีบเลยเพราะว่าเหลือแค่คันเดียวแล้วนะตอนนี้นะใครช้าน่าจะอดนะครับผมฝากไว้ด้วยถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้านล่างให้เราด้วยนะครับผมและแน่นอนว่ามือ 2 ของใครไม่ต้องสนนะครับเราจะทำรถทุกคันในร้านเราให้เป็นมือหนึ่งของคุณเท่านั้นเองนะครับฝากไว้ด้วยกับ Isuzu Mu-X ครับผม
I don't wanna feel it, there's nobody.